สวัสดีค่ะ พี่มินวัชริญญานะคะ ก็มาแนะนำมากเลยนะคะสำหรับตัวครีมนะคะ ด้วยพลังบารมีขององค์เสด็จย่าท่านเจ้าย่าศรีนาถนพเทวีนะคะ ก็คือครีมอ่า Angel by Naki นะคะ ตัวนี้เป็นตัว Miracle Essence นะคะ ตัวนี้คือยอดฮิตนะคะ ติดใจตลอดกาลนะคะ สี่ห้า ปีที่ทำครีมมาคือตัวนี้นี่สั่งแล้วสั่งอีกนะคะ ก็คือแบบเหมือนกับไม่ไม่ไม่พอให้ลูกหลานบูชา แต่ว่าเราทำทีนึงเยอะไม่ได้ เนื่องจากเอ่อคือเวลาอะไรที่เป็นของมีพลังงานอย่างเงี้ยเราทำทีนึงเยอะไม่ได้ ท่านเจ้าย่าบอกว่าอย่างมากคือต้องสั่งครั้งละร้อยเพราะว่าคือในเรื่องของการเสกเอ่อเหมือนกับว่ายตินะคะภาษาของท่านนะนะในการสวดเสกหรืออะไรแบบเนี้ยคือท่านบอกว่ายิ่งคือจะต้องจำกัดปริมาณนะคะเพื่อให้ได้เอ่อเหมือนกับ มนต์คาถาเนี่ยครอบคลุมครอบคลุมได้ได้ได้เต็มที่นะคะเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญมากนะคะถ้าเป็นเรื่องของหลักพลังงานเนี่ยท่านจะสวด มนต์คาถาแต่ละแต่ละแต่ละอย่างของครีมนะคะจะใช้คาถาไม่เหมือนกันนะคะถ้าตัวนี้เนี่ยท่านจะสวดในเรื่องของการเปิดดวงนะคะเปิดดวงชะตาเปิดหน้าดวงนะคะเพื่อให้ลงมาอยู่ในครีมที่ถ้าเกิดในทางโลกโลกเนี่ยตัว essence ตัวนี้นะคะคือ essence เนี่ยจะมีความบางเบามากกว่าซีรั่มนะคะ ก็คือจะเป็นเหมือนกับเปิดหน้าผิวนะคะเพื่อให้ได้อ่าแล้วก็ตัวนี้เป็นเหมือนกับ ละเอียดอ่อนมากนะคะก็คือซึมเร็วนะคะซึมเร็วเพื่อที่จะ เข้าไปสู่ใต้ผิวนะคะเพื่อเพื่อที่จะบำรุงระดับลึกนะคะได้ได้ดีมากในเรื่องของการฟื้นฟูผิวแล้วก็ปรับ ผิวให้สว่างกระจ่างแล้วก็กระชับรูขุมขนด้วยนะคะทางในทางพลังงานเนี่ยก็คือเปิดหน้าดวงนะคะเปิดเวลาที่เหมือนกับเราจะเริ่มต้นอะไรก็เหมือนกับการสวดชุมนุมเทวดานะคะคือต้องเปิดเปิดเปิดก่อนนะคะก่อนที่จะบำรุงก่อนที่จะลงหน้าหน้าทองอะไรประมาณอย่างเนี้ยอันนี้คือเรื่องของหลักพลังงานล้วนๆเลยนะคะหลักพลังงานล้วนๆท่านเจ้าย่าเมตตามากๆนะคะท่านบอกว่า ครีมเนี่ยเป็นสิ่งที่พวกเราต้องใช้กันในโลกมนุษย์เนี่ยในชีวิตประจำวันเราต้องใช้อยู่แล้วนะคะท่านก็เลยเหมือนกับผนวกกันนะเอานำเอาศาสตร์พลังงานที่เป็นในศาสตร์ของเวทมนต์คาถานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องณเมตตานะคะที่ท่านอยากช่วยพวกเรานะคะท่านอยากช่วยพวกเราให้พวกเราเหมือนกับเอ่อทำยังไงเอ่ออยู่กินด้วยอะไรอยู่กินด้วยการทำมาค้าขายอย่างเงี้ยนะคะเออมันบางทีมันอับมันเฉาเพราะอะไรเพราะว่าในกระแสโลกแห่งการแข่งขันหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันคือโอเคมีบุญบุญทำกรรมแต่งกันมาวาสนาใครดีใครเด่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะท่านก็ช่วยเหลือพวกเราตรงนี้นะคะในเรื่องของของหลักพลังงานที่ให้เหมือนกับมีให้มันมีแต้ม เหมือนกับเขาบ้าง หรือว่าเหนือกว่าเขาบ้าง นำกว่าเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือบางคนก็คิดว่าแค่ครีมเองเหรอพี่ แค่ครีมเหรอ มันจะช่วยได้อย่างไรนะคะ คือเหมือนกับตรงเนี้ยนะคะ เป็นเหมือนกับการสวดมนต์อะ ถ้าเราสวดมนต์บ่อยๆทุกๆวัน จะมาบอกว่าสวดวันนี้แล้วเฮงพรุ่งนี้เนี่ย มัน บาง มันก็เหมือนกับบางคนก็อาจจะโชคดีขนาดนั้น แต่มันก็ไม่ใช่ทุกคนใช่ไหมคะ เราจะต้องใช้บ่อยๆ ก็เหมือนกันการทาครีมปกติทั่วไป เราก็ต้องทาทุกวันนะคะ มันไม่ใช่ว่าทาวันนี้เสกปิ๊งใสพรุ่งนี้เลย อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ มันก็คือเหมือนกับเจิมหน้าไปเรื่อยๆ <coughs> เปิดไปเรื่อยๆ เปิดไปเรื่อยๆ <coughs> นะคะ อะไรที่อับเฉาเนี่ยมันก็เปิด นะคะ เอ่อ เวลาเปิดทั้งทีเนี่ยมันก็ได้ทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าตาณเมตตาณบารมี หรือว่า เอ่อ เสริมส่งโชคลาภวาสนาธรรมาค้าขายการเจรจาพาทีนะคะ อันนี้ก็ขอฝากไว้บูชาเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ค่าส่ง แปดสิบ บาทนะคะ ตรงนี้เนี่ยก็รายได้ส่วนหนึ่งใช่ก็ไปทำบุญตาม ตามวิถีของ ของพี่ของทางเพจเนี่ยแหละค่ะนะคะ เพราะว่าทุกๆรายได้นะคะ ทุกๆชิ้นเนี่ยจะเป็นทรัพย์ส่วนหนึ่งของเทวดาใน ในเรื่องของครีมด้วยก็เช่นกันนะคะ ได้ทำบุญด้วย ได้ครีมที่ดีใช้ด้วยพี่มิ้นเลือกแลบที่ดีนะคะ เพราะว่าตัวเองเป็นภูมิแพ้อยู่แพ้ภูมิตัวเองนะ ใช้ครีมยากมาก แต่ตัวเนี้ยใช้อยู่เลยนะคะ ใช้อยู่ยง แต่ว่ามีคำแนะนำนิดนึงนะคะ สำหรับคนที่ใช้ครีมหมออยู่เนี่ย บาง บางท่านมีแพ้นี่เราต้องพูดตามความจริงเนาะ เพราะอยากจะให้เกิดการระวังขึ้น ถ้าเกิดใครที่แพ้ครีม เอ่อ เหมือนกับว่า อ่า แพ้ครีมเนี่ย เพราะไปใช้ครีมที่ติดสารเคมีเนี่ย ให้ใช้กลายเป็นเจิม เจิมหน้าผากเอา เจิมหน้าผาก เจิมใบหูอะไรเงี้ยได้นะคะ อันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ ใครอยากได้ ครีมดีๆ มีพลังดีๆ ไว้ใช้เปิดหน้าดวงกันนะคะ ก็มาบูชากันได้นะคะ ทักได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ จะหมดโปรแล้วอาจจะเพิ่งทำคลิป งั้น งั้นต่อเวลาให้อีกวันหนึ่งละกัน วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่หกนะคะ ก็ต่อให้พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ พร้อมโอนนะคะ จัดไว้อย่างน้อยเนาะ อย่างน้อย เพราะว่าจัดไว้แค่สิบสองชุดเองนะคะ ก็ ให้รีบๆเร่งๆนะคะ ห้าแถมหนึ่งนะคะ ห้าแถมหนึ่งเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ มีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าของท่านมีน้อยนะคะ ของดี ของดีทำมาทั้งทีมีน้อยนะ ทำครั้งละน้อยชิ้นนะคะ เพื่อให้ได้พลังในการปลุกเสกอย่างเต็มที่ โอเคค่ะ